บทที่ สิบหก ยั่วรัก คุณสามี นายแพทย์พัดเดินกลับมายังห้องทำงานของตนเอง เขาร่วมหุ้นกับเพื่อนเปิดโรงพยาบาลด้านความงามโดยเฉพาะ หุ้นส่วนของเขาเป็นลูกครึ่งไทยอเมริกา ไปไปมามาระหว่างที่นี่กับบ้านเกิด อ้าว หายไปไหนแล้วล่ะ พัดเดินหาหลักฐานที่ยืนยันว่าเขากับปลายเดือนเคยมีความสัมพันธ์กันมาก่อน เก็บออกมาจากบ้านส่วนหนึ่ง เพราะต้องการเอามาเป็นตัวอย่างให้ผู้หญิงคนนั้นเห็น แล้วเชื่อว่าเขาไม่ได้โกหกแต่อย่างใด ทว่าพอกลับมา กลับหาเท่าไหร่ก็ไม่พบ พัดเลยต้องเรียกแม่บ้านให้เข้ามาที่ห้องทำงาน ได้เข้ามาทำความสะอาดในห้องนี้หรือเปล่าครับ ไม่นะคะคุณหมอ ป้าไม่ได้เข้ามาเลยค่ะ งั้นช่วยทำความสะอาดห้องให้หน่อย ถ้าเจอเหมือนพวกรูป หรืออัลบั้มรูป ให้เก็บเอาไว้เลยนะ ได้ค่ะคุณหมอ พัดหัวเสียเดินออกจากห้องทำงาน เมื่อเช้าจำได้ว่าถือมาด้วย เขายังได้ดูรูปของตัวเองกับปลายเดือนที่ถ่ายคู่กันอยู่เลย พอดีต้องเข้าห้องผ่าตัด จึงวางเอาไว้บนโต๊ะทำงาน กลับออกมาก็หายไปเสียแล้ว นายแพทย์หนุ่มเดินมาถึงรถยนต์ เขาค้นหาเผื่อว่าตัวเองจะพลั้งเผลอลืมวางไว้ แต่ก็ไม่พบ คราวนี้พัดจึงเดินกลับไปยังห้องกล้องวงจรปิด สั่งให้พนักงานรักษาความปลอดภัย ย้อนดูภาพ เผื่อมีใครเข้าไปในห้องของเขา ทว่าพัดเห็นแค่ตอนที่ตัวเองถืออัลบั้มรูปนั่นเข้าไปในห้องทำงาน ใช่ มันเป็นอย่างที่เขาคิด ทว่าหลังจากออกจากห้องพักไป ก็ไม่มีใครเข้าห้องเขาอีกเลย เจ้าของโรงพยาบาลความงามได้แต่งุนงง ว่าอัลบั้มรูปของเขากับปลายเดือนจะหายไปได้อย่างไรกัน พัดไม่มีภาพของเธอในโทรศัพท์ เพราะก่อนหน้าวันที่เธอจะหายตัวไป โทรศัพท์ของพัดก็หายไปด้วย ทำให้ภาพความทรงจำครั้งเก่า ระหว่างเขากับเธอหายไปเช่นกัน เจอไหม พัดถามแม่บ้าน ทว่าคำตอบคือ ไม่เจอแต่อย่างใด เสียงเคาะประตูห้องทำงานของพัดดังขึ้น จากนั้นร่างสูงของแดนฟอร์ด เจ้าของโรงพยาบาลอีกครึ่งก็เข้ามาทักทาย แดนเพิ่งมาถึงเมืองไทยเมื่อวาน ตั้งใจจะชวนพัดไปกินข้าวด้วย นึกว่าจะเข้าโรงพยาบาลพรุ่งนี้ซะอีก พัดเดินเข้าไปสวมกอดทักทาย ก็กะว่าจะชวนไปกินข้าวอยู่เหมือนกัน แต่ตอนเนี้ยกูกำลังเดทกับสาวไทยอยู่ แดนฟอร์ดบอกเพื่อน พัดได้แต่สงสัยว่าเป็นใคร ทว่าแดนก็บอกว่าเดี๋ยวจะแนะนำให้รู้จัก ให้ไปกินข้าวก่อน และให้พัดนั่งเป็นเพื่อนหน่อย เพราะหญิงสาวที่แดนกำลังจีบนั้น มีบิดาเป็นถึงเจ้าของกระทรวงใหญ่ อีกอย่างคือเพื่อนของหญิงสาวคนนั้นก็เป็นลูกคนใหญ่คนโตทั้งหมด แดนจึงรู้สึกเกรงนิดหน่อย แน่นอนว่าพัดไม่ได้ปฏิเสธเพื่อน เขาเก็บของเสร็จก็ออกมาพร้อมกับแดน พัดยังสั่งให้แม่บ้านทำความสะอาดต่อ ไม่มีใครเข้ามา แสดงว่าของมันอยู่ในห้องนั่นแหละ ใครจะมาขโมยแค่รูปธรรมดากัน เสียงโทรศัพท์มือถือของพัดดังขึ้น เขาจึงหยิบขึ้นมาดู ให้เส้นสายช่วยหาว่าทะเบียนรถของผู้หญิงคนที่มากับปลายเดือนคือใคร แล้วพัดก็ได้ข้อมูลมาพอดี นับดาว พิธา ในที่สุด เขาก็รู้แล้วว่าจะตามหาตัวปลายเดือนได้จากที่ไหน พัดเข้ามานั่งในรถกับเพื่อนของตนเอง เอาแต่สนใจโทรศัพท์ เพราะกำลังดูที่อยู่ที่อีกฝ่ายจดทะเบียนเอาไว้ ไม่เท่านั้นยังเข้าไปค้นหาข้อมูล แล้วมันก็ขึ้นมาเป็นหางว่าว เมื่อผู้หญิงที่เขาตามหาเป็นถึงลูกสาวในพลตระกูลใหญ่ อีกทั้งนับดาวยังเป็นเจ้าของบริษัทใหญ่อีกด้วย ดูอะไรของมึงวะ แดนถาม เพราะพัดเอาแต่สนใจโทรศัพท์ มึงจำแฟนคนที่ตายไปแล้วของกูได้ไหม ทำไมวะ แดนหันมาถาม แฟนที่พัดปกปิดเป็นความลับ ไม่ยอมให้แดนรู้ว่าเธอมีหน้าตาเป็นยังไงนะหรอ เธอยังไม่ตาย ว่ายังไงนะ แดนถึงกับหันมาหาเพื่อนด้วยใบหน้าที่ตกใจ ก็วันนั้นพัดยังมาขอให้เขาผ่าตัดคนไข้แทน เพราะมันจะรีบไปงานศพของคนรัก ปลายเดือนยังไม่ตาย และกูก็ได้ที่อยู่เธอมาแล้วด้วย จริงๆแล้ว พัดยังมีหลักฐานที่อยู่ที่บ้านของเขาอีกสองสามอย่าง ยังไงพัดก็ต้องเอาเรื่องนี้ไปยืนยันเป็นหลักฐาน เพื่อมัดตัวปลายเดือนให้ได้ เป็นครั้งแรกที่นับดาวเลิกงานก่อนเวลา วันนี้นึกอยากจะเอาใจปลายเดือนสักหน่อย เพราะเมื่อคืนนี้เจ้าตัวไม่ได้นอนทั้งคืน อาหารสามหม้อใหญ่ทำคนเดียว มันต้องใช้เวลาพอสมควร แถมนับดาวตื่นขึ้นมา ปลายเดือนก็ออกไปทำธุระเสียแล้ว บุตรสาวของนายพลนฤทธิ์ไปซื้อของ เพื่อมาทำมื้อเย็นสำหรับตัวเองและปลายเดือน ร่างสูงมาถึงห้องก็ยังไร้วี่แววของอีกฝ่าย ก่อนกลับบ้าน มารดาโทรมาบอกว่าให้นับดาวพาปลายเดือนไปกินข้าวที่บ้านพรุ่งนี้ ซึ่งนับดาวก็จะใช้โอกาสตรงนั้นถามเรื่องของปลายเดือนกับบิดาว่าต้องกังวลอะไรหรือไม่ บอกตามตรงว่าการที่มีผู้ชายเดินเข้ามาบอกว่าเป็นแฟนของปลายเดือน สร้างความรู้สึกตกใจให้นับดาวพอสมควร นับดาวพลิกเนื้อในกระทะ ของคาวเป็นสเต็ก ของหวานเป็นมาการองที่สั่งคนให้เอามาส่ง ปลายเดือนมาถึงหน้าห้องก็ได้กลิ่นของอาหาร เธอจึงเดินเข้าไปห้องครัว ภาพที่เห็นคือ คุณสามีกำลังทำอาหารรอเมียน้อยอยู่ กลับมาแล้วค่ะ โอ้โห หอมจัง เมียจะมีโอกาสได้กินด้วยไหมน้า อยากกินอาหารที่คุณสามีทำจังเลยค่ะ พูดมาก ไปอาบน้ำแล้วออกมาจัดโต๊ะ ค่ะ ปลายเดือนยิ้มหวานจนเห็นฟันขาว เดินกลับไปยังห้องนอน แล้วก็เห็นโน้ตบางอย่างที่วางเอาไว้ บนชุดราตรีสีดำแสนเซ็กซี่ ใส่ชุดนี้ออกไปกินข้าวกับฉัน ไม่ต้องใส่ชั้นใน ผู้หญิงเกิดก่อนมือไม้อ่อน กระดาษแผ่นเล็กร่วงลงบนพื้น พร้อมกันนั้น แข้งขาของปลายเดือนก็สั่นเทา มือสองข้างยกมาทาบอกของตัวเองเอาไว้ ในที่สุด วันเสียซิงก็มาถึงแล้วสินะ <laughs> นี่ใช่ไหม อาการที่เขาเรียกว่าสั่นสู้ มันทั้งกลัว ทั้งอยากรู้อยากลองในคราวเดียว ปลายเดือนเดินอารมณ์ดีเข้าห้องน้ำ มีเวลาให้แต่งหน้าทำผมอีกสักหน่อย ลาลาลา ในที่สุดก็จะถูกเปิดบริสุทธิ์แล้ว วันนี้ฉันจะถูกสอยลงจากคาน โดยคุณสามี ลาลาลา นั่นคือเพลงที่ปลายเดือนแต่งมันขึ้นมาเอง จะว่าเป็นเพลงแบบขี้เดาก็อาจจะใช่ ปลายเดือนอาบน้ำ ก่อนจะสำรวจป่าโล่งเตียนของน้องสาว ฟอกด้วยครีมทำความสะอาดจุดซ่อนเร้นอีกสิบครั้ง เอาให้หอมไปถึงดวงจันทร์ ต่อจากนั้น ปลายเดือนผู้ผุดผ่องก็ออกมาจากห้องน้ำ นั่งลงแล้วบรรจงแต่งหน้าให้สวยที่สุด ปลายเดือนงดชโลมผิวด้วยโลชั่น เพราะวันนี้ อาจมีคนเอาลิ้นมาลากเลียบนตัวเธอ แค่คิดมาถึงตรงนี้ ปลายเดือนก็สั่นไปทั้งตัว อ้ายแค่คิดก็แบบ อืม คุณนับขา จะร้อนแรงเหมือนในหนังไหมนะ คนจะโดนเปิดซิงร้องวีดวายกระตู้วูทำหน้าทำตาอยู่คนเดียว อืม คุณนับของพี่ต้องเลิศแน่ๆ อ้าย แค่คิดก็เสียวท้อง <laughs> ปลายเดือนไม่ได้รู้เลยว่ามีใครคนหนึ่งกำลังยืนมองตัวเองอยู่ ความเขินอายที่จะถูกเขากินทำให้ปลายเดือนไม่เป็นตัวของตัวเองเท่าไหร่นัก ปลายเดือน เธอต้องอย่าแสดงอาการว่าอยากขึ้นเตียงกับเขามาก ไม่งั้นเขาจะหาว่าเธอบ้าผู้หญิง ฮู้ ฮู้ ปลายเดือนพยายามตั้งสติ แต่ไม่ว่าอย่างไร มันก็อดตื่นเต้นไม่ได้อยู่ดี รอเป็นชาติแล้ว เมื่อไหร่จะเสร็จ เสียงดุของนับดาวทำให้ปลายเดือนหันควับ คุณสามีทำเธอหมดอารมณ์วาบหวาม ให้ตายเถอะ คุณนับมานานหรือยังคะ นานพอที่จะได้ยินคำว่า เสว ฮือ คุณนับ พี่เขินนะคะ บ้าจริง บ้าที่สวดเลย เอาไหม มังเงกนะ พอปลายเดือนจะเดินไปกอด คุณนับก็ยกมะเงกขึ้น ปลายเดือนจึงจำเป็นต้องถอยออกมา เพื่อตั้งหลัก คุณนับอะไม่เข้าใจวัยรุ่นเลย วัยรุ่นตอนปลายนะสิเธออะ อืม ว่าเมีย รีบแต่งตัวเร็วๆเข้า หิวแล้ว ค่ะ นับดาวเดินออกมาจากห้องนอน ก่อนจะกลับมาจัดโต๊ะ เพราะปลายเดือนยังไม่เสร็จ ใบหน้าของร่างสูงอาบไปด้วยสีชมพู เปล่า นับดาวไม่ได้แต่งหน้า หากแต่เพราะ หน้าอกของผู้หญิงที่อยู่ในห้องต่างหาก นับดาวบอกให้ปลายเดือนไม่ต้องใส่ชุดชั้นใน ดังนั้น นับดาวก็เลยเห็น เต้าสวงคู่ใหญ่ เด้งไปเด้งมา นับดาว แกอย่าสั่นนะ ถ้าปลายเดือนรู้ว่า แกไม่เคยลงสนามแบบที่โม้เอาไว้ มันขายหน้าแน่ๆ นับดาวบอกตัวเองในใจ ครั้งแรกของทุกคนเป็นกันแบบนี้ไหมนะ มันจะสั่น กังวล และตื่นเต้นไปหมด ไม่น่าเลย ไม่น่าไปโม้เอาไว้เลยว่าตัวเองเก่งกาจเลิศเลอเหนือใครในปัตตภี ถ้าหากว่าทำให้ใหญ่นั่นไม่เสร็จขึ้นมา จะเอาหน้าไปซุกไว้ที่ไหนวะ สาธุ ขอให้วิญญาณนางแมวยั่วสวาทมาเข้าร่างลูกที เพียง นับดาววิงวอน เมื่อวันทรงชัยมาถึง นับดาวก็ต้องเอากำลังใจก่อน โดยพึ่งพา เจ้าแม่แมวยั่วสวาท แมวอะไรล่ะคะ คุณนับอยากเลี้ยงแมวเหรอ ใบหน้าเล็กของปลายเดือนสอดเข้ามาจากทางด้านหลัง คุณนับกำลังยกมือไหว้ เหมือนคนขอหวยเลย แต่ทว่าเขากลับใช้นิ้วชี้ จิ้มหัวเธอ แล้วดันกลับไปอีกแล้ว ปลายเดือนถอยออกมา แล้วยืดตัวตรง หลังจากนั้น เธอจึงวางมาดของตัวเองใหม่ <coughs> คนตัวโตกว่าหันมา นับดาวถึงกับใจเต้น เมื่อสาวเจ้าในชุดเดรสดำสุดเซ็กซี่ หน้าอกล้นออกมาจากเดรส นับดาวตะลึงกับความงามของเมีย น้อย หัวใจเต้นโครมคราม ยอมรับเลยว่า นับดาวยังรักปลายเดือนอยู่ เธอเอ็กแตกมากเลย เหมือนคนละเมอแล้วพูดออกมา ดวงตาคู่คม มองปลายเดือนเหมือนอยากจะกลืนกิน แล้วเมียน้อยคนนี้ เอ็กมากพอที่จะทำให้คุณสามี แตกได้บ้างไหมคะ บางทีเจ้าแม่แมวยั่วสวาทอาจจะไม่ได้เข้าสิงนับดาวแล้วล่ะ หากแต่เป็นเข้าสิงปลายเดือนต่างหาก